สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์ครับ
ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
ครับตอนนี้ก็ใกล้สู่หน้าฝนแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มี การ แก้ปัญหาในการทำรางน้ำฝนของบ้านผมมาฝากนะครับพอดีผมจะทำรางน้ำฝนนะครับ เนื่องจากเห็นไหมบ้านผมหลังสีเขียวนะครับ มีรางน้ำฝนอันเก่าอยู่ฝั่งซ้ายมือที่เป็นหลังคาแดงๆนะครับ แล้วก็หลังคาอันใหม่ที่ผมทำเมทัลชีทเนี่ยมันไม่มีรางน้ำนะครับ เพราะว่าผมเบิ้ลหลังคา2ชั้นกันรั่วเพราะฝ้าด้านในของห้องครัวด้านในผมมันรั่ว ผมเลยเบิ้ลหลังคา2อันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะวงไว้นะครับ ตรงนี้ผมเบิ้ลหลังคา2อัน ทีนี้ผมก็ไปถามและปรึกษาช่างที่ทำรางน้ำมาหลายคนนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันยุ่งยากนะครับ มันทำยากอย่างนั้นอย่างนี้เนื่องจากหลังคาเรามี2ระดับนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับต้อนรับหน้าฝนนะครับ ว่าใครจะเจอปัญหาคล้ายๆกับผมนะครับ จะได้มีเรื่องไปบอกกับช่างนะครับ ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าช่างพูดเขามันจะตีเป็นยากไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาวิธีแก้ปัญหากันนะฮะ หลังจากที่ผมได้คิดอยู่นานและปรึกษาหรือดูช่อง YouTube ต่างๆนานามานะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือนะครับ เราจะต้องทำหลังคาให้เป็นระดับเดียวกันนะครับ ระดับเดียวกันก็คือระดับ ฝั่งสีแดงนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นกระเบื้องธรรมดานะครับ มีรางน้ำผมจะต้องรื้อรางน้ำออกก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราต้องมาแก้ไขฝั่งเมทัลชีทนะครับ ให้มันอยู่ระดับเดียวกันกับหลังคาสีแดงนั่นเองนะครับ ทำยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องขึ้นไปดูหน้างานข้างบนนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้คือเมทัลชีทเราตีเลยตัวหลังคานะครับ ตัวกำแพงลงไปข้างหลังเลย เพื่อจะไม่ต้องใช้รางน้ำเมื่อก่อนข้างหลังตรงนี้นะครับ มันไม่มีบ้านคนนะครับ ผมก็เลยทำแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มีคนมาซื้อที่ด้านหลังแล้วเขากำลังปลูกสร้างบ้าน ผมก็เลยจะต้องมาทำ เจ้ารางน้ำนี้เพื่อไม่ให้ลงไปในเขตพื้นที่ของเขาครับ ผมก็ขึ้นไปดูหน้างานแล้วทีนี้ผมก็เคย get idea นะครับ ว่าเราก็จะตัด metal sheet ออกนะครับ ปลายของมันไม่ให้ต้องยาวออกไปชนกำแพงนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่ผมขึ้นมาข้างบนนะครับ พอขึ้นไปข้างบนนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ ปัญหาของเขานะครับ ก็คือถ้าเราตัดให้มันสั้นลงนะครับ 1 ได้ประโยชน์ตรงที่น้ำนะครับ ถ้าเกิดตัดให้มันสั้นกว่ากระเบื้องนะครับ น้ำที่ตกมันจะตกบนกระเบื้องแล้วก็ไหลลงไปในรางน้ำที่เราจะติดตั้งใหม่นะครับ ทำให้แบ่งหรือลดระดับความแรงของน้ำนะครับ แต่ถ้าเราชนกับกระเบื้องเลยแล้วก็ไปถึงรางน้ำเลยรางน้ำอาจจะแรงเกินไปนะครับ แล้วก็จะทำให้รางน้ำมีปัญหานะครับ เราก็ต้องตัดให้มันขึ้นมาบนกระเบื้องนะครับ นี่ขึ้นมาแบบไหนเดี๋ยวผมจะซูมภาพให้ดูนะครับ เราเริ่มตัดปลายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้ช่างตัดปลายนะครับ หรือรางน้ำเก่าตัดปลายของ เมทัลชีทให้สั้นลงนะครับ และ นะครับเราจะเดิน ทีนี้ถ้าเราตัดสั้นเสร็จเราก็จะเดิน รางน้ำนะครับ หรือรางระบายน้ำเนี่ยของเรานะครับ ให้มันเป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็จบปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นต่างระดับแล้วนะครับ แต่เราต้องตัดงานก่อนนะครับ ผมจะพาไปดูมุมใกล้นะครับ ผมปีนมาให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ โอเคเนี่ยเราจะต้องตัดห่างออกจาก ขอบกำแพงขึ้นไปประมาณ 60 นะครับ ถึง 80 เซนนะ ผมจำตัวเลขชัดเจนไม่ได้แล้วนะครับ โอเคแล้วระหว่างนี้นะครับที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือฝนมันจะตกตรงกระเบื้องข้างบนก่อน แล้วจะค่อยลงมาที่รางน้ำฝนของเรานะครับ เป็นการช่วยซับแรงได้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นพอเราตัดเสร็จแล้ว มันจะกลายเป็นระดับจริงที่มันอยู่หลังคาเก่าทั้ง2อัน แล้วเราติดก็เหมือนติดง่ายเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับ โอเค แล้วตอนนี้นะครับก็ เราตัดเสร็จใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น รางน้ำฝนนะครับ ที่ผมสั่งพี่ช่างนะครับ ให้เขานำมาด้วยนะครับ ผมจะทำเป็นทรงปอปานะครับ ของเก่าผมเป็นทรงยอยักษ์นะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสเลยนะครับ แบบหนานะครับ มันจะมีเลขรหัสอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับว่าอะไรนะ เลขรหัส ที่มันแบบหนานะครับ เป็น220 หรือเปล่า ผมจำไม่ได้หรือ 22 เนี่ยนะครับ ถ้าผิดพลาดขออภัย ใครรู้คอมเมนต์ใต้นี้มาด้วยนะครับ เป็นสแตนเลสเบอร์ 22 หรือเบอร์ 20 เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ 304 นะ อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อความหนาของรางน้ำนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้ความกว้างประมาณ 6 นิ้วนะครับ และเดี๋ยวนี่ผมให้ดูมันแบบสแตนเลสแท้ๆเลยนะ แล้วมันก็แข็งแรงทนทานอยู่ได้ยาวๆ ราคาก็ไม่แพงนะครับ กับพี่คนนี้เขาทำดีนะครับ ราคาก็ไม่แรงเลยครับ เขาคิดผมตกประมาณ เมตรหนึ่ง เขาเรียกเป็นเมตรหรือเป็นตารางเมตรเนี่ย เมตรละประมาณ 1,000 ถึง 1,100 ไม่เกินนี้นะครับ รวมค่า service ที่ตัดที่เราอธิบายคุยหน้างานกับเขาด้วยนะครับ เราก็คุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับผม โอเค แล้วนี่ก็คือพี่เขานำของเก่าลงมาเปรียบเทียบกันเห็นไหม ด้านซ้ายเนี่ยคืออันใหม่นะครับ ทรงปอปลา แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นทรงยอยักษ์นะครับ ซึ่งเก่ามากอันนี้อยู่มาตั้งแต่คู่บ้านของผมเลยครับ แม่ผมทำมาก็ผมอายุ 30 40 ปี อันนี้ก็น่าจะมีอายุอย่างน้อย 25-30 ปีเลยนะครับ อันเก่าเนี่ยเป็นแบบสังกะสีนะครับ ก็ไม่ได้ ก็ถือว่ายังใช้งานได้แต่มันก็เยินอะแต่มันก็ คุ้มค่ากับมันเลยนะ สังกะสีที่ใครว่าอยู่ได้ไม่กี่ปี แต่ผมใช้จริงๆมันก็อยู่ได้ 10-20 ปีเลยนะครับ และของใหม่นี่เป็นสแตนเลสอย่างแข็งอย่างหนาก็เดิมผมคิดว่าอยู่กันยาวๆนะครับ อีก 30-40 ปีน่าจะได้นะครับ อันใหม่นะครับนะ อันนี้ก็มีรั่วตามการใช้งานแต่มันก็พอให้ไม่กระเด็นไปหาบ้านข้างๆได้นะครับ ของเก่านะ อันนี้ของใหม่นะครับ ดูดีกว่าเยอะเลยผมประทับใจมากเลยนะ ตกเม็ดละพันไม่เกิน 1,100 นะครับผม ก็คือคุ้มมากๆนี่พี่เขาเอามา2อันนะแต่มาตัดหน้างานแล้วก็เชื่อมหน้างานนะครับ ก็คือ มันอันละประมาณ 5 เมตรนะครับ เพราะว่ากำแพงบ้านผมยาวประมาณ 10 ถึง 12 เมตร ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอันละ 5 เมตร ถ้าจำผิดก็ไม่เกินอันละ 6 เมตร ระยะบ้านผม 5 มันน่าจะไม่เกิน 10 ถึง 12 เมตรนะครับ ตัวเลขผม อาจจะไม่เป๊ะนะครับ โอเค ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็ประมาณคร่าวๆก็เนี่ยประมาณ 10 เมตรถึง 12 เมตร ไม่เกินนี้พี่เขาก็เริ่มตัดนะครับ แล้วก็ตัดเหล็ก ก็เป่าเหล็กที่เกินออกมาที่เป็นขอบออก แล้วเดี๋ยวจะหาเอายึดใส่กับกระเบื้องนะครับ กันมันลมตีขึ้นนะครับ เขาก็จัดการนะครับ ระหว่างนี้เขาก็ตัดแล้วก็เอา ลวดเชื่อมนะครับ เป่าไอ้เหล็กที่ยื่นออกมาออกนะครับ แล้วก็ผ่ากระเบื้องเอาน็อตยิงเข้าไปนะครับ ที่เราคุยกันสโคปงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตล็อกแล้วก็เชื่อมติดไปแล้วครับ แล้วก็ปิด ทำการยึดให้แน่นไม่ให้กระเบื้องมันตีกลับนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็จะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งครับ พอเราตัดเสร็จออกไปนะทีเนี้ยเราก็จินตนาการได้เลยนะครับ ว่ามันคือ รั้วกำแพงนะครับ เดิมๆของเรานี่เองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะ
จากนั้นนะครับเราได้ระดับเดียวกันแล้วเนาะตอนนี้เราได้ระดับเดียวกันแล้วเราก็จะมาตั้งเห็นไหมครับที่เป็นตัว L ตัว L ขึ้นมาเป็นเส้นเส้นเส้นขึ้นมานะครับเว้นระยะห่างเมตรเมตรเมตรเนี่ยคือ ขาหรือฐานที่จะไว้รับรางน้ำเราของเรานะครับผมเราก็จะยึดทั้งหมดเลยนะยึดทั้งหมด10เมตรหรือ12เมตรเนี่ยตั้งแต่ก็คือรอบบ้านเราเลยรอบกำแพงบ้านเราเลยเราตั้งยึดตอนนี้ช่างก็ยึดเสร็จเรียบร้อยนะครับตัดหลังคายึดเสร็จนะครับเตรียมลงไปข้างล่างนะครับเพื่อจะไปนำรางน้ำฝนของเราเจาะรูในขั้นตอนต่อไปนะครับเจาะรูที่เราจะเป็นน้ำทิ้งนะครับนี่มาถึงขั้นตอนนี้เขาจะวัดนะครับช่างเขาจะวัดนะครับรูนะครับเราจะออกทางด้านซ้ายสุดนะครับของคลิปวิดีโอนะครับก็เขากำลังจะวัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะทำรางน้ำเก่าของผมเป็นท่อ PVC เก่าที่อยู่ด้านในบ้านนะครับที่เป็นน้ำทิ้งนะครับก็อยู่ขนาด3นิ้วนะช่างเขาบอกโอเค10เมตรถึง12เมตรเนี่ย3นิ้วน้ำระบายได้นะครับเผื่อใครกำลังสงสัยนะครับว่าต้องใช้ท่อ4นิ้วไหมแต่ถ้าจะใช้4นิ้วก็ดีนะครับใหญ่ไว้ก็ดีแต่ของเก่าของผมมันเป็น3นะครับตอนนี้เขาช่างเขาก็เลยจะทำบล็อกตรงนี้ต้องบอกเขาก่อนนะครับถ้าเราจะใช้ท่อ3เขาต้องทำบล็อกตรงนี้ให้มันเข้ากับขนาดท่อ3นิ้วถ้าใครต้องการท่อ4นิ้วเขาจะได้ทำให้เป็นไซส์ท่อ4นิ้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็นนี่เขาก็ตัดเจาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้เสร็จแล้วเขาไปเอา ผมเห็นเขาใช้น้ำกรดนะครับแล้วก็ท่อไปลนไฟให้ร้อนๆนะครับอันนี้ขั้นตอนของช่างนะผมก็ไม่ถนัดด้านนี้นะครับใครมีความรู้เรื่องช่างก็คอมเมนต์คุยกันว่าทำยังไงนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะอันนี้เจาะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะนำ เจ้าตัวกลวยนะครับมาเชื่อมใส่นะตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะนำขึ้นไปติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็มันมี2อันใช่ไหมที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับเดี๋ยวเขาจะไปตัดแล้วก็ไปเชื่อมข้างบนนี่ช่างก็จะเริ่มละนำอันแรกนะครับ5เมตรแรกนะ ที่เจาะรูใส่กลวยเรียบร้อยด้านซ้ายเห็นไหมครับมีรูกลมๆนะครับตรงพี่เสื้อแดงนะคือรูซ้ายมือของผมก็จะให้น้ำลงตรงนั้นแล้วก็มีท่ออยู่ในบ้านเป็นท่อเก่านะครับขนาด3นิ้วผมไม่ได้ขยายท่อแต่ถ้าใครอยากได้4นิ้วขั้นตอนนี้ต้องรีบบอกก่อนที่เขาจะเจาะรูนะครับเขาจะเอากลวยขนาด4นิ้วมาให้ใส่ให้เพียงพอนะครับตอนนี้พอเขาใส่ลงไปเขาก็จะพลิกรางนะครับตอนแรกเขาใส่เอียงข้างพอพลิกปุ๊บให้มันล็อกกับตัวขาที่จะใช้ล็อกรางน้ำนะครับดูระดับดูว่าล็อกแน่นหนาไหมนะครับแล้วก็ นำไปวางต่อนะครับก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ไปนำอีกชิ้นหนึ่งมี2ชิ้นยาวเนาะที่เห็นนะครับนี่ผมจะทำภาพนิ่งไว้ก่อนนะครับพี่เขาจะเอาอีกชิ้นยาวมาวางเพื่อวัดนะครับเตรียมตัดแล้วเขาจะเชื่อมหน้างานนะครับเพราะเขาไม่ได้เชื่อมมาก่อนเนาะเพราะเขาจะไม่รู้ว่ามันจะพอดีตรงจุดไหนต่อตรงไหนนะครับก็เขาบอกว่าตัดและเชื่อมหน้างานจะดีกว่านะครับจะได้ไม่มีปัญหารอยรั่วรอยซึมนะครับโอเคนี่เขาก็วัดเรียบร้อยนะครับทาบละเดี๋ยวเตรียมตัดออกนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูคลิปนะครับพี่เขาตัดคลิปนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่พี่เขาตัดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ถ้าหลังจากตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยไปหาวิธียึดบนหลังคาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตอนเสร็จอีกทีหนึ่งแล้วก็รอฝนตกเราจะเทน้ำฝนให้ดูด้วยนะครับโอเคนี่ขั้นตอนนี้แหละครับ พี่เขาก็ ช่างเขาก็จะเอามาวางนะครับแล้วก็ตัดตรงหน้างานเลยนะนี่ผมซูมให้ดูนี่วัดและตัดนะครับ ตัดออกนะครับเชื่อมตรงนั้นเลยนะครับ ก็จะได้ ดีกว่าพี่เขาแนะนำอย่างนี้นะเชื่อมหน้างานดีกว่านะครับจะได้รู้ระดับที่ชัดเจนนะครับเนี่ยตัดละ ขั้นตอนนี้ก็หลังจากเชื่อมเสร็จก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับพอเขาเอาลงล็อกเห็นไหมที่ฐานรางน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วครับ นี่คือภาพเสร็จแล้วต้องมีภาพนิ่งให้ดูก่อนออกมาเป็นยังไงถ้าดูไกลๆจะเห็นไหมว่าเราจะเห็นกระเบื้องแผ่นสุดท้ายตรงเข้าไปสุดเลยนะครับลูกหูลูกตาคือไปกระเบื้อง1แผ่นนะประมาณ 40-50 หรือ 60 เซนประมาณนี้นะยิงยาวต่อนะครับเพราะผมตัดเมทัลชีทออกนะครับตอนแรกเมทัลชีทผมยาวปิดท่อระบายน้ำเลยนะ ยาวปิดรางน้ำเลยเพราะว่า มันไม่มีรางน้ำฝั่งหนึ่งเนาะตอนแรกมันจะยาวปิดไปเลยตอนนี้เราก็ต้องตัดให้มันยุบมา1กระเบื้องเพื่อจะให้น้ำไหลลงกระเบื้องก่อนและลงจากกระเบื้องเนี่ยครับมาสู่ท่อหรือรางระบายน้ำฝนของเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นของผมก็เป็น ขนาด6นิ้วนะใส่แล้วเหลือประมาณนี้สูงนะมันสูงมากนะทรงปอปลามันสูงมันจะได้ไม่กระเด็นไปที่บ้านฝั่งตรงข้ามนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่สูงนะปิดถ้าเพื่อนๆเห็นกระเบื้องนะกระเบื้องจะต่ำกว่าปลายหางปอปลาของผมเยอะเลยผมส่องให้ดูเห็นไหมและภายใน6นิ้วนะ6นิ้วผมว่าเพียงพอนะเหลือเนี่ยเหลือจากเลยกระเบื้องมาผมจะกะประมาณ3นิ้วได้นะ3นิ้ว4นิ้วเลยนะเลยออกจากกระเบื้องเพราะฉะนั้นเวลาน้ำฝนไหลลงมาปื๊ดนะครับมันก็จะไม่กระเด็นเพราะว่าหางปอปลาเราสูงกว่ากระเบื้องแล้วก็ลงไปข้างล่างเก็บตั้ง6นิ้วนะครับก็เพียงพอเดี๋ยวมาดูหน้างานจริงนะครับว่ามันพอไหมเดี๋ยวรอฝนตกนะครับผมจะอัดคลิปวิดีโอให้ดูนะครับและรูนะครับ10เมตรเนี่ยผมเลือกไปปล่อย รางรูทางด้านซ้ายมืออย่างเดียวเลยนะครับ นี่ให้ดูผลงานที่ตัดนะครับ แก้ไขปัญหาที่บางคนเอ้ยจะแก้ไงบางคนบางช่างบอกนะครับ บางช่างเขาก็บอกว่ามันทำไม่ได้นะครับ มันวุ่นวายนะครับทำระดับแล้วไม่รู้จะหาระดับยังไงในการติดตั้งเพราะหลังคาฝั่งนี้มี2ชั้นอีกฝั่งหนึ่งต่ำกว่า ไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะครับ นี่เราตัดอย่างนี้ก็เท่ากับว่ามันก็เหมือนเราติดตั้งหลังคาของเราแบบเดิมนะครับ แต่แค่เบิ้ลชั้น2เนี่ยกันรั่วเฉยๆนะครับ ตรงปลายเราไม่รั่วใช่ไหมครับ
คลิปไปดู
ปลายหลังคาเราไม่รั่ว เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะไปรั่วกลางๆบ้าน เราหาสาเหตุไม่เจอหลังคามันก็คุมมาเลยจนถึงปลายหลังคาเนี่ยมันก็ไม่รั่วแล้ว
มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะฝนมันตกนะฮะอันนี้ผมพยายามมองได้ฝั่งนู้นห้องผมมันเข้าไม่ได้นะครับ ก็แต่ความยาวของรางน้ำนี้ก็อยู่ประมาณ 10 เมตรถึง 12 เมตรนะครับบ้านผมนะจะมีโซนเห็นไหมโซนสี ขาวๆที่เป็นเงินเงินตรงนี้นะครับนี่เงินเงินตรงนี้คือเมทัลชีทเป็นทำเบิ้ลออกมาตรงนั้นมันรั่วครับผมหาสาเหตุไม่เจอก็เลยทำหลังคาเมทัลชีทเบิ้ลรั่วไปนะครับกันรั่วนะครับนี่ประมาณนี้ น่าจะเห็นอยู่ครับแต่คือรางน้ำขนาด 6 นิ้วนะครับสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นสแตนเลสนะครับแท้นะครับแล้วก็ความยาวประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาอยู่นะเอาอยู่ราคาก็ไม่แพงนะครับผมถ้าใครสนใจอย่าลืมชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ น้ำที่ระบายนี่คือท่อ 3 นิ้วอันเก่านะครับ เรายึดไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่อยากไปยุ่งกับมัน ไม่อยากทำใหม่ก็คือเอาปลาย ท่อรางน้ำเก่านะครับมาเชื่อมลงท่อเก่าของเรานั่นเองนะครับ มีข้อด้วยนะครับ ข้อข้างบนมีท่อ 90 อยู่ข้างบนด้วยนะครับ ระหว่างตรงกระเบื้อง ตรงรางน้ำมาสู่รางกำแพงนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งลงมานะครับ น้ำก็ระบายทันนะครับ นี่คือ ลงทางเดียวเลยนะครับ ประมาณ 10-12 เมตรนะครับ บ้านผมรั้วกำแพงผมนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับระบายน้ำออกทางเดียวทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ ถ้าดูจากต้นคลิปนะครับ มันเป็นซ้ายมือสุดนะครับ ถ้าดูปลายคลิปมันก็จะออกประมาณนี้ขวามือนะครับ แต่คือ มันลงเพียงพอนะครับ แล้วก็ระบายน้ำได้ทันนะครับ ทั้งๆที่ตรงไอ้เมทัลชีทของผมนะมันเป็นหลังคามาจากส่วนกลางด้วย ไม่ใช่มีแค่โซนด้านหลังอย่างเดียวนะครับ รับน้ำมาจาก หน้าบ้านด้วยนะครับ ไหลลงมาข้างหลังก็ ลงออกมาแล้วระบายน้ำนะ ตอนนี้ฝนก็ตกค่อนข้างที่แรงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ผมก็ เดินเข้ามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเปียกก็ไม่เป็นไรนะ ให้เพื่อนๆดูว่ามันเอาอยู่ครับ
แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย